นี่โอ้โห เอส เค เอส จัดไปสองเม็ด อ่าเดี๋ยวไปดูคู่อื่นบ้างครับ เอส เอฟ นี่น้องเขากำลังหาของอยู่ นี่เจอคนหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวพี่ไปเช็คก่อนว่า มีคิวเยอะไหมครับปึ๊บตอนนี้เหลือสิบสี่นะโอ้โหอย่างไว คิวเยอะสุดเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ เอส เอส เอฟ กำลังบวกนะครับ นี่ ขับ วีโก้หาเลยครับ <laughs> ขับกระบะวีโก้หาเลย ตอนนี้เบส เอ็กซ์ สองสาม นะครับนี่จอร์ดก็มีสามนะครับ อ้าวรักนะ รักนะครับสามเอ้า ดับเบิลยู โอ อันนี้สูงสุดน่าจะเป็นสามคิวนะครับ ตามมาด้วยงงนะนะครับสอง แล้วก็ท็อปหนึ่งนะครับสองแล้วก็ตะวัน สองครับ ตอนนี้เหลือสิบสองคนนะครับ มาดู แบบนี้บ้าง สวัสดีสามสิบแปดคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่วางไว้น้องคนนี้ดีกว่าเพราะน้องเขาขับรถ ยังไงก็คงดักไม่ทันอยู่แล้วล่ะ แสดงว่าน้องปิงน้องเขาน่าจะเยอะ กระตุกกระตุกนะครับ จอร์ดบ้างจอร์ดยังคงสามอยู่นะครับ นี่เจอรถแล้วนะครับ ไม่ใช้นะครับนี่จอร์ดบอกว่าวิ่งดีกว่าครับสบาย <laughs> มาดู อี โว เอส ดับเบิลยู เอ็ม บ้างครับ โอ้โหส่องไฟ นี่ก็ส่องไฟเหมือนกันครับ บลาบลาดีครับแจกกี่บาทครับ แล้วจะสร้างอีกไหมครับ อ๋อ สร้างครับเหลืออีกสามห้องนะครับเหลืออีกสามห้อง แล้วก็แจก แจกเป็นเพชรนะครับหกสิบแปดเพชรกติกาอยู่ใต้คลิปนะครับวันนี้วันเสาร์กติกาก็จะใช้กติกาของวันเสาร์นะครับ กติกาทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนะครับ สร้างอีกจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาอ๋อขอบคุณน้องทีครับขอบคุณครับ ผมอยากได้คาตานะใหม่โอ้โหเห็นเมื่อกี้น้องเข้าไป ไปสุ่มมาไม่ใช่สุ่มสิมันเป็นอะไรอะ ตู้อีโวหรือเปล่าเขาเรียกเหมือนหมุนหมุนน่ะ โดนไป สองพันห้าร้อย เพชรนะครับ ก็คือส่วนใหญ่มันจะออกอันสุดท้ายนะครับคาตานะ ถ้าออกอันสุดท้ายอย่างน้อยเราต้องโดนวันละ สองพันห้าร้อย เพชรนะครับ มันมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่เราจะเปิดกล่องสองกล่องแรกได้นะครับ พี่ว่าไม่น่าจะถึงเอ่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับคนที่เปิดสองครั้งหมุนสองครั้งแล้วคาตานะออกนะครับมันน่าจะยาก ผมอยากได้คาตานะใหม่อ๋อพี่แก่เกินอายุเท่าไหร่หรือครับอ๋อพี่อายุเกินยี่สิบสี่แล้วครับ เกินยี่สิบสี่ทำงานแล้วนะครับ ทำงานแล้วอ๋อพี่ stream เป็นงานอดิเรกครับผม มันไม่มีแก่เกินหรอกครับเห็นไหมเห็นอ่าอะไรนะวิดีโอที่ทางกาลีน่าเขาทำไหม มีป้าคนหนึ่งนะครับอ่าเขาอายุหกเจ็ดสิบแล้วนะครับเขาเล่นเกมกับหลานเขานะครับ <laughs> เล่น Free Fire นี่แหละกับหลานเขานะครับอ่า มันเล่นได้หมดครับไม่จำกัดอายุนะครับเราเล่นได้หมด ทุกคนเล่นด้วยกันได้ครับถ้าในเกมมันก็เป็นเพื่อนกันได้หมดครับ คราวก่อนผมหมุนสามครั้งก็ได้เลยอ๋อศิระเชษฐ์ อ๋อมันแล้วแต่แต่ดวงครับแล้วแต่ดวง บางคนเขาหมุนตู้อะไรน่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยคนคนคน จอดจอดโอ้โหจอดจัดหัวไปหนึ่งเม็ด นี่ยิงระเบิดไปครับ อ๋อวิ่งไปหลังแล้ว นี่ปลาปักกระเป้านะครับ อ๋อ โอ้โห จอร์ดอย่างคมเลย มีสอง ลงมาล่างครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอามาที่ต้นไม้จุดจุดจุดโอ้ จอร์ดจัดไปสี่แล้วครับ โอ้โห นี่จอร์ดมาครับ มาแรงมาแรง มาเดี๋ยวไปดูคนอื่นบ้างครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทันหรือเปล่า โอ้โห ไปดูคนอื่นบ้าง คนอื่นยังไม่มีการบวกนะครับ มามาดูคู่จอร์ดครับ อ๋อ จอร์ดยังอยู่นะครับ อ๋อ ขอเลข clan ครับ เลข clan อ๋อ clan ต้อง test ครับ อ่า ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เข้าได้เลยนะครับ <laughs> โอ้น้องจะมาเข้าเลยเหรอ มันต้อง test นะครับ test test อ๋อ กติกาไม่ กติกามันพี่ว่าง่ายนะครับ สำหรับวันพุธกับวันเสาร์นะครับ กติกาง่ายๆเลย แต่ห้องอโลกนี่มันจะมีความยากหน่อยนะครับ สิบเอ็ด คิว เพราะว่าเพชรมันเยอะนะครับ อ่า โอ้สี่นะครับ ท็อป ท็อป ท็อปหนึ่งเจอกับใครครับ โดดเข้ามาจะพร้อมบวกแล้วนะครับ อ้าว ระเบิดมาก่อนครับ เปิดทาง ระวังขาโพนะครับ นี่น้องเขาไล่กาด ขึ้นไปกระโดด <laughs> อยู่บนหินนะครับ มาเดี๋ยวไปดูอีกคนนะครับ เดี๋ยวไปดูคิวก่อนนะครับปึ๊บ โอ้ จอร์ดสี่โอ้ มีคนละสี่ครับ เบสก็สี่ครับ จอร์ดสี่ ท็อปหนึ่งสามนะครับ โอ้ คิวเท่ากันหมดเลย รักนะครับสี่นะครับ นี่ พี่รู้จักพี่เนทเปล่าครับ รู้จักครับ รู้จักครับ ช่องแอมเนส รู้จักครับ ผมสายด่วนป่วน Free Fire อ๋อป่าโจ <laughs> สวัสดีป่าโจครับ ดี แอล จี ป่าโจ เล่นอีกไหมครับ หรืออีกสามตานะครับ ตานี้เพิ่งตาที่สามอยู่นะครับ พี่จะสร้างทั้งหมดหกห้องนะครับ อันนี้ห้องที่สามนะครับ ห้องที่สามอยู่นะครับ ที่หนึ่ง ต้องมีอย่างน้อยสามคิว แล้วก็ใครทำได้หกคิว ไม่จำเป็นต้องได้ที่หนึ่งนะครับ รับหกสิบแปดเพชรครับผม สำหรับใครที่อยากได้เพชรเยอะนะครับ ห้องซุปเปอร์ฮีโร่รออยู่นะครับ ทำให้ได้นะครับ <laughs> ห้องซุปเปอร์ฮีโร่ วันนี้ไม่มีนะครับ ห้องซุปเปอร์ฮีโร่ จะมีเฉพาะ จะมีทุกวันยกเว้นวันพุธกับวันเสาร์ครับ เวลาประมาณสามทุ่มนะครับ ห้องซุปเปอร์ฮีโร่ เจ็ดวันไม่ออก อ่าสมมุติช่องซุปเปอร์ฮีโร่เจ็ดวันไม่ออก วันที่แปดพี่จะสร้างแล้วก็แจกไปเลยครับสำหรับน้องๆที่ได้คิวเยอะสุดนะครับ รางวัลนะครับแพ็ครายสัปดาห์ครับ สมมติเจ็ดวันไม่ออก วันที่แปดก็แจกไปเลยครับไม่มีไม่มีกั๊กนะครับไม่มีกั๊กรางวัลนะครับ ตอนนี้เหลือสามคนปุ๊บ เบส เอ็กซ์ สอง สี่ครับอ๋อ จอร์จจัดไปห้าแล้วนะครับจอร์จเหลือแค่อีกคิวเดียวนะครับ ไปดูก่อน เบสสี่นี่เบสเบสเจอกับใครเจอกับรักนะนะครับ เบสเจอกับรักนะ เป็นอะไรกับพี่เนทหรือครับอ๋อรู้จักกันครับรู้จักกัน พี่เนทเขาตอนที่พี่ stream ใหม่ๆนะครับพี่เนทเขาเข้ามาทักนะครับเข้ามาทักน่าจะวันแรกหรือวันที่สองนี่แหละพี่จำถ้าจำไม่ผิดน่าจะวันแรก ไม่งั้นก็วันที่สองนะครับที่พี่ stream เริ่ม stream นะครับ พี่เนทเขาอุ้ยอุ้ย อุ้ยหืม อุ้ยอ้าววงกินนะครับอ้าว จอร์ดโดนลักหน้านะครับโอ้โห จอร์ดตายวงอ๋อไม่ได้ตายวงโดนยิงนะครับรักนะคิวเพิ่มนะครับ นี่รักนะ เจอกับเบสครับ ข้างบนกับข้างล่างข้างบนน่าจะได้เปรียบนะครับและอยู่กลางวงด้วยนะครับ นี่เบสได้เปรียบ ขอบคุณสำหรับโดเนทครับผมขอบคุณครับ
พี่ครับผมอยากรู้ว่าพี่มีบัตรสร้างห้องกี่ใบครับ
อ๋อ น้องเต๋าขอบคุณครับสำหรับโดเนทนะครับ อ๋อพี่มีบัตรสร้างห้องกี่ใบเหรอก็มีพอสร้างให้น้องครับ ส่วนใหญ่พี่เอาไว้สร้างให้น้องนะครับน้องๆนี่แหละเข้ามาเล่นนะครับ เอาเบส น้องเบส เอา เอาเอา เอาตายวงโอ้ไม่ได้ตายวงนะครับโอ้พอดีเลยนะครับ รักหน้านะครับ นี่ถ้าได้หกคิวด้วยและได้ที่หนึ่งด้วยก็จะได้แค่หกสิบแปดนะครับมันจะเบิ้ลรางวัลไม่ได้นะครับ รางวัลก็จะได้แค่หกสิบแปดนะครับ นี่หกสิบแปดเพชร เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะครับว่ามีหกคิวไหมครับหกคิวมีอีกไหม แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวมีน้องๆมาปั่นพี่นะครับว่าได้หกคิว พี่กดให้ดูช้าๆนะครับ <laughs> นี่กดดูนะครับ ไม่มีนะครับหกคิว โอเค สรุปแล้วก็คือรักนะครับ ได้รางวัลนะครับ แล้วก็ได้ที่หนึ่งด้วย ช่องแชทรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวพี่แจกเพชรเสร็จปุ๊บ เดี๋ยว พี่สร้างห้องต่อนะครับ นี่รักนะ ปุ๊บพี่เชิญนะครับ รักนะ อยู่หรือเปล่า ขอบคุณสำหรับโดเนทครับ ชารุวัฒน์ ขอบคุณมากครับสำหรับโดเนทครับ
ผมอยากหนึ่งถึงหนึ่งกับพี่แต่ไม่มีบัตรสร้างห้อ
เค
อ๋อ อยากหนึ่งหนึ่งโห พี่ไม่เก่ง <laughs> อ่า พี่เปิดเลขห้องแล้วนะครับ
เอ๊ะ
สวัสดีครับ ยินดีด้วยนะครับ รักนะครับ โอเค
ครับพี่ เล่นมาตั้งนานไม่ได้สักตา
อ่า อ๋อ
เพิ่งมาได้
อ๋อ เดี๋ยวพี่ลง อ่า ลงคลิปให้ด้วย มา
โอเค
ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวพี่แจกเพชรให้น้องเขาก่อนนะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวห้องต่อไปรอสักครู่ครับ
ได้ที่หนึ่งแต่ไม่ถึงหนึ่งคิว
อ๋อ เมื่อกี้เหรอ
เอสพีอะครับพี่
อ่า อ๋อ ครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะ
แจกเพชรอีกไหม
<laughs> เมื่อกี้น้องจอร์ดใกล้จะถึงหกคิวแล้วนะครับ ได้ห้าคิว แต่โดนยิงไปก่อนนะครับ
โอ้ไม่น่าไม่น่าวิ่งกลับหลังเลย
นี่ชื่อถูกต้องนะครับ รักนะครับ ชื่อนะครับ ที่พี่ไฮไลท์ให้นะครับ
วิ่งกลับหลังเลยที่หัวเลย
อ่า แล้วก็หกสิบแปด
มาพี่มาผมรอเก็บเพชรอยู่
อ่า เดี๋ยวรอสักครู่สิครับ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่แจกเพชรให้น้องเขาก่อนนะครับ
ใจเย็น
โอเค เพชรไปแล้วนะครับผม เพชรไปแล้วนะครับ นี่ชื่อถูกต้องครับ ชื่อถูกต้อง เอ่อได้รับหรือยังครับ
ขอบคุณครับพี่
พี่รับหน่อยครับรับพี่หน่อยครับ
อ๋อได้รับแล้วนะครับ โอเคนะครับ
ขอบคุณ
ได้รับแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ห้องถัดไปรอสักครู่ครับ